ช่วง Kids Variety กลับเข้าสู่ช่วง Kids Variety ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะให้พี่ปังอะค่ะฝากอะไรถึงน้องๆที่อยากจะเข้าสู่วงการบันเทิงบันเทิงนานๆแบบพี่ปังอะค่ะ
โอ้อย่างแรกเลยนะครับ ต้องบอกว่า ต้องขอชื่นชมกับน้องๆที่มีความสามารถนะครับ ตัวอย่างเช่น น้องนายกับน้องนับเพชรที่เราเห็นนี่นี่ด้วยนะครับ ผมน้องนับทองนะครับ และน้องยี่หวาเหล่านี้นะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับน้องๆเด็ก ๆนะครับ ผมต้องบอกว่าใครๆก็ตามที่มีความสามารถแบบน้องๆทั้งสี่คนเหล่านี้นะครับตั้งใจทำแล้วก็ทำให้สำเร็จ
ค่ะ
โดยถ้าโดยคุณพ่อคุณแม่นี่แหละสำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะ
พ่อแม่ต้องแบ่งเวลาน้องให้ถูกด้วย แล้วก็บางทีอย่างที่บอกครับ สนับสนุนได้เห็นด้วย แต่ว่าอย่าให้มากเกินไปครับบางทีนะครับ ต้องดูไว้ครับ
ค่ะ วันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอขอบคุณพี่ปั๋งประกาศิตโบสุวรรณมาก ๆ เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่ให้เกียรติมาให้ความรู้ในรายการของเรานะคะ
มีเหรอคะมีความรู้จากพี่เหรอคะ
ใช่
ได้
มีค่ะ
ค่ะ
นะคะได้โอ้ได้นะคะ
ได้เลยค่ะได้เยอะ
ได้มาก
เออ
แยะเลย
ค่ะ
ดีดีโอ้ดีมากเลยครับดีมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เราก็มีเสื้อค่ะจากทางรายการมอบให้กับพี่ปั๋งด้วยค่ะ
ครับ ครับผม อู้แล้วกางเกงไม่มีเหรอคะ <laughs> อันนี้ไม่แจกกางเกงเหรอคะ
เดี๋ยวกางเกงจะผลิตอะค่ะ
แต่น้องนายไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะพี่ก็มีมอบให้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ โอ้โหน้องนายก็
นี่เลยค่ะ
อุ้ย วายอดว่ะเฮ้ยเฮ้ยอดว่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเพชรไปรับที่บ้านนะคะ
มีเป้า เอาน้องเพชรมีมีที่บ้าน
อ่านี่เลยค่
มีอยู่แล้วนะ
มีเหรอคะ
ะ
คะค่ะ
เพราะว่าถูกต้องครับเพราะว่าพี่ปังจะให้น้องน้องนับเพชรใส่ไปก็คงไม่ได้
โอ้โห
โอ้โหคุมไปหมดเลยนะคะ
คงคุมไปหมดทั้งตัวนี้เลยไม่ได้ใส่ไม่ได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วไหนๆน้องนายก็มารายการของเราแล้วนะคะเราก็อยากจะให้น้องนายร้องอีกสักเพลงหนึ่งค่ะ
ครับ
ที่มีชื่อเพลงว่า
เอาอะเอาอะ
ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอนักร้องคือไดเอนโดรฟินค่ะ
ว้าวว้าว
โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ว้าวว้าว
วันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้ว
เราทั้งหมดต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
าย โอ้ชอบมากเลยเพลงนี้เธอ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นแรกเจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย ฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดี ให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมได้สักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที ได้มีความหมายที่สำคัญ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มฉันดี